สวัสดีครับก็ Channel WeekNightMan เนาะวันนี้ จะมารีวิวยางนะครับ Dunlop Sportmax Alpha 14 ก็วันนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรีเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเขาโจดช่วงบ่ายๆก็แวะ ทานข้าวเที่ยงก่อน ตอนนี้ลมยางผมเติมมาหน้า ผมเซตที่หน้า 34 แล้วก็หลังผมเติมที่ 38 นะ หลังก็ ค่อนข้างโอเคเท่าที่ขี่ถนนมาก็ยางค่อนข้างนิ่มนะครับ โช้คอัพ ตัวนี้ใช้เป็น YSS G Racing นะครับโช้คอัพหลังแล้วก็หน้าเป็น YSS Fox Upgrade Kit อันนี้ผมเซตโช้คอัพเป็น Street Use ก็คือตอนแรกผมเซตเป็นสนามแล้วผมปรับกลับมา
ตอนนี้เราก็ออกจากอำเภอหนองปรือแล้วนะครับ มุ่งหน้าขึ้นเขาโจดกันนะ เขาโจดก็จะอยู่ ฝั่งซ้ายมือตัวนี้ วันนี้เมฆดูครึ้มๆแต่แดดดีแต่ก็มีเมฆค่อนข้างเยอะครับ ก็หวังว่าจะไม่เจอฝน ก็จะมีป้ายเตือนเป็นระยะนะครับโปรดระวังหินสไลด์ตัวนะครับ นะครับ ทรายทั้งนั้นเลยโอ้โห เนี่ยครับจุดที่มีดินถล่มเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่ผมมาจำได้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู คือหินยังอยู่อยู่เลยนะครับตั้งแต่ปีที่แล้ว เพราะว่าบางทีเขาเคลียร์ไม่ได้หมดอะเนาะพื้นที่มัน ด้วยข้อจำกัด ของพื้นที่ด้วยแหละแล้วบางที ตรงนี้มันรถสัญจรมันไม่ค่อยเยอะอะเนาะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึง โอเคขึ้นมาแล้วครับถึงยอดแล้วตอนนี้ จุดชมวิว สำเภาทองถ้าผมจำชื่อไม่ผิด
ก็นะครับจาก กรุงเทพมหานครมาถึงนี่ 224 กิโลเมตรนะครับ ก็ประมาณบ่ายแล้วตอนนี้ ผมออกมาช่วงสายๆเนาะ ขี่มาเรื่อยๆครับทางนี้เราเคยมากันเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ว่าปีที่แล้วไม่ได้ทำคลิปเนาะปีนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับไหนๆก็เปลี่ยนยางแล้ว นะครับก็เลยถือโอกาสเอายางออกมาเทสด้วย ครึ่งทางแล้วกัน ขอสรุปเลยแล้วกัน ข้อดีของ Dunlop Sportmax Alpha 14 เนาะ ที่ผมเจอด้วยตนเองนะครับ ตั้งแต่เราเริ่มขี่กันมา ทางตรงยาวๆนะครับ จากกรุงเทพผ่านนครปฐมนะครับ แล้วก็ช่วงทางตรงจากอำเภอกำแพงแสนนะครับ ยาวมาจนถึงกาญจนบุรีเลยเนี่ยทางตรง จนถึงอำเภอพนมทวนเนี่ยทางตรงยาวๆเนี่ย120นะครับยืนพื้นเนี่ย ตัวยาง feedback เนี่ยค่อนข้างนิ่มนะครับสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ายางค่อนข้างนิ่มอาจจะเป็นเพราะว่า ผมเองใช้แต่ยางถนนมา ที่เนื้อค่อนข้างเนื้อค่อนข้างไปทางกลางๆอะเนาะ ถ้าถามว่าความนิ่มใกล้เคียงกับอะไรความนิ่มผมรู้สึกตัวผมเองเคยใช้ยางที่เป็นยาง2 compound ก็คือ Bridgestone Battlax S22 นะครับความนิ่มเนี่ยผมรู้สึกว่า นิ่มเกือบๆเท่ากับขอบของ Battlax เลยขอบ Battlax จะค่อนข้างนิ่มนะครับกับตัว Dunlop ตัวเนี้ยรู้สึกว่านิ่มนิ่มเกือบแต่ไม่เท่านะยังไม่เท่ายังค่อนข้างแข็งกว่า ผมให้แข็งกว่าสักประมาณสัก1 ใน 3แล้วกันนะครับ แข็งกว่าตรงนั้น ก็ ทางเรียบไม่มีปัญหาเลยนะครับ เจอหลุมเจออะไรลูดก็รู้สึกว่าโอเค feedback ที่ยางมันดูดซับแรงเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เมื่อเทียบกับเส้นเก่าโช้คอัพอะไรผมไม่ได้เซ็ต ค่าใหม่นะ ก็คือเป็นค่าเก่าจากยางเส้นเดิมนะ ผมเปลี่ยนยาง แล้วก็ยังไม่ได้ปรับค่าอะไรของโช้คอัพเพิ่มเติมเลย เพื่อจะได้จับ feedback ได้เต็มที่เนาะตรงนั้นก็รู้สึกว่ารับแรงกระแทกได้ค่อนข้างดี เส้นนครปฐมเส้นนั้น แถวบางเลนเนี่ยก็มีหลุมค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนั้น สำหรับหลังจาก ผ่านอำเภอพนมทวนขึ้นมาเนาะเราจะผ่าน ข้ามมาที่อำเภอบ่อพลอยเนี่ยระหว่างนี้ก็จะมีโค้งให้เล่นบ้างนี้นิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็เป็นโค้ง high speed ซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นโค้งกว้างๆเข้าไปที่100อย่างเงี้ยโค้งกว้างๆเลย ตัวยางผมรู้สึกว่าการเข้าโค้งกว้างๆเนี่ย ตัวโปรไฟล์ของยางด้วยความที่ยางมันป้านนะเนาะ มันจะพลิกโค้งเนี่ยค่อนข้างช้า ซึ่งผมเองผมชอบ ผมไม่ค่อยชอบยางที่โปรไฟล์ V โปรไฟล์ V คืออะไร โปรไฟล์ V ก็คือออกแนว Pirelli นะครับ ตัวนั้นจะเป็นรูปตัว V เนี่ยโปรไฟล์จะเป็นรูปตัว U ยางป้านเนี่ยก็ทำให้เข้าโค้งเนี่ยรู้สึกว่า มันเข้าโค้งผมเป็นคนที่ค่อยๆเอียงอ่ะผมไม่ใช่แบบปุ๊บพับไปพับมาอะไรอย่างนั้น เวลาเราเจอโค้งกว้างๆเนี่ยเรารู้สึกเอ้ยมันนิ่งดี มัน balance ดี นะครับ ก็ถ้าให้ตัดเกรดเนาะ ภาพรวมแล้วกัน overall ก่อน 10 คะแนนผมให้ไปสัก 8 นะครับ หักเรื่องของ ตัว feedback นะครับ feedback ที่ส่งมาตอนเวลาเราขี่ในทางที่ไม่เรียบนะครับ feedback ที่ยางส่งกลับมาค่อนข้างไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่ นะครับ ใครที่ไม่ได้อยู่ทางที่ ไม่ได้สายขี่ทางเรียบตลอดอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะตรงนั้น ถามว่าคุ้มค่าไหมสำหรับเงินที่จ่ายไปอาจจะตอบยากความคุ้มค่าของแต่ละคนแตกต่างกัน ราคาเต็มมัน 9,000 กว่าบาทเนาะอันนี้ผมได้โค้ด Shopee มาแล้วก็ถอดล้อไปให้ร้านเขาถอดแล้วก็ถ่วง ก็เสียไป 350 นะแล้วก็มีการเปลี่ยนตัว ยางกันกระชากล้อหลังด้วยพอดีมันเสื่อมสภาพแล้วก็เลยมีการเบิกเปลี่ยนบิ๊กไปประมาณ850 บาทนะครับจากบิ๊กวิง ก็โอเค ตอนนี้น่าจะวิ่งมารวมๆก็น่าจะประมาณ 400 โลแล้วมั้งตั้งแต่ผมเปลี่ยนมาก็ถือว่าโอเคเป็นอะไรที่ ได้ลองใช้ยางนิ่มๆอย่างนี้บ้างเป็นอะไรที่ค่อนข้างชอบนะครับตรงนั้น โอเคก็คลิปนี้ ไม่ยืดเยื้อมากเนาะพยายามจะตัดให้สั้นๆแล้วกันให้เหลือสั้นๆเลยก็จะได้เห็นภาพรวมว่าเอ้ยมัน feedback เป็นยังไงผมคุยเรื่อง feedback มากกว่านะผมไม่ได้บอกว่าดีกว่ายางนั้นไม่ดีกว่ายางนี้ยางแต่ละตัวมีข้อดีข้อเสีย แตกต่างกันไป นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้งานมันยังไง โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับก็ ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe Channel WeekNightMan ไว้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวครั้งหน้ามีของอะไรมารีวิวเดี๋ยวลองติดตามกันเนาะส่วนสำหรับเรื่องของตัวยางยังไม่จบนะครับ ยังมี part ในส่วนของ part ที่เป็นสนามอีกนะครับ อาจจะเป็นช่วงปลายปีหน่อยนะครับช่วงปลายปีหรือไม่ก็เป็นต้นปีหน้าเนาะยังไงเดี๋ยวลองหาเวลาว่างก่อนแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปแยก เป็น part ที่2นะครับในเป็น part ของ track ซึ่งคิดว่ายังไม่มีใครทำนะครับสำหรับตัวยาง Dunlop Sportmax Alpha 14 เนาะสำหรับตัว track โอเคไว้ติดตามคลิปหน้านะครับสำหรับ track การขับขี่ในสนาม โอเคขอบคุณมากครับ